สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดข้อมูลพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ความหวังแหล่งพลังงานในอนาคต ไทยเร่งเจรจากับกัมพูชาสำรวจผลิตปิโตรเลียมในพื้นที่ทับซ้อน สุพัฒนพงศ์กต.ตั้งทีมเจรจาแล้ว หวังสามารถผลิตปิโตรเลียมได้ภายใน สิบ ปี แก้ปัญหาที่พึ่งพาแหล่งพลังงานจากพื้นที่ห่างไกล เปิดข้อมูลพื้นที่ทับซ้อนกว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร มีศักยภาพทางปิโตรเลียม ในสภาวะที่ราคาพลังงานทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เพิ่มสูงขึ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครน การนำเข้าพลังงานจากแหล่งผลิตที่อยู่ห่างไกล เป็นต้นทุนที่สูง ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของคนไทย ภาคอุตสาหกรรมต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งการผลิตไฟฟ้าที่มีการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี เข้ามาผลิตไฟฟ้าก็มีต้นทุนที่สูงมาก ขณะที่ปริมาณการผลิตก๊าซในอ่าวไทยลดลง เหตุผลเหล่านี้ทำให้ภาครัฐต้องเริ่มมองหาความมั่นคงทางพลังงานของไทยในระยะยาว เรื่องหนึ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการคือการเจรจากับประเทศกัมพูชา เกี่ยวกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่จะพัฒนาแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนของทั้งสองประเทศเพื่อให้สามารถมีการสำรวจพลังงานและวางแผนในการนำเอาพลังงานในพื้นที่ดังกล่าวนั้นขึ้นมาใช้ ที่ผ่านมาไทยและกัมพูชาเคยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหารือกันบ้าง ในการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีหรือ เจ ซี ไทยกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยล่าสุดในการประชุม เจ ซี ไทยกัมพูชาครั้งที่ สิบเอ็ด ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันจะมีการหารือเรื่องของความร่วมมือทางด้านพลังงานระหว่างสองประเทศควบคู่กันไปกับการเจรจาเรื่องเขตแดน นอกจากนั้นยังได้มีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจในการทำงานเพื่อขับเคลื่อนทางการพัฒนาแหล่งพื้นที่ปิโตรเลียมทับซ้อนของไทยและกัมพูชา โดยฝ่ายไทยนั้นมีกระทรวงการต่างประเทศเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ ล่าสุดนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่ารัฐบาลได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยกระทรวงการต่างประเทศจะรับเป็นผู้นำในการพิจารณาและเจรจาเรื่องดังกล่าว โดยกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้มีการร่วมประชุมกันกับประเทศกัมพูชาแล้วหนึ่งครั้ง ทราบว่าได้รับการตอบรับและมีความคืบหน้าที่ดี ในขั้นตอนต่อจากนี้กระทรวงการต่างประเทศยังต้องดูรายละเอียดอื่นๆ เช่น ยังมีเรื่องของแนวเขตที่กระทรวงการต่างประเทศยังเป็นข้อกังวลอยู่ และต้องหาทางออก ถ้าคุยเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ แล้วเสร็จเร็วก็เชื่อกันว่าอีกสิบปีคงได้ใช้ เพราะตอนนี้น่ะโครงสร้างพื้นฐานก็มีหมดแล้ว และน่าจะเป็นประโยชน์ของทั้งไทยและกัมพูชา ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นอกจากนี้ในส่วนของกระทรวงพลังงานของไทย กรมเชื้อเพลิง พลังงานธรรมชาติได้ร่วมกันทำงานกับกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กระทรวงการต่างประเทศเพื่อเดินหน้าเจรจาในเรื่องนี้ สำหรับพื้นที่ทับซ้อนทะเลมี สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นการเจรจาสองส่วนคือ หนึ่ง พื้นที่เหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือขึ้นไป ต้องหาข้อสรุปเขตแดนทางทะเล หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร ให้ชัดเจนตามกฎหมายระหว่างประเทศ สอง พื้นที่ใต้เส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือลงมา พื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีเป้าหมายทำความข้อตกลงพัฒนาปิโตรเลียมร่วมกันหรือ เจ ดี เอ ในลักษณะที่คล้ายกับที่ไทยทำ เจ ดี เอ ร่วมกับมาเลเซีย ทั้งนี้ในอดีตนั้นเคยมีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล โดยการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับมาเลเซียสรุปเป็น เจ ดี เอ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใช้เวลาเจรจา สิบเอ็ด ปี ส่วนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับเวียดนาม ใช้วิธีแบ่งเส้นเขตแดนเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ใช้เวลาเจรจา เจ็ดถึงแปด ปี ซึ่งที่ผ่านมาเวียดนามให้น้ำหนักกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับจีนใต้มากกว่า โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีศักยภาพทางปิโตรเลียม โดยพื้นที่ฝั่งไทยนั้นที่ติดกับพื้นที่ทับซ้อน มีการพบปิโตรเลียมแล้ว เช่น แหล่งเอราวัณ แหล่งอาทิตย์ จึงมีแนวโน้มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ ซึ่งทางรัฐบาลไทยให้สัมปทานไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และให้หยุดสำรวจตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองห้าหนึ่งแปด ที่ให้ยุติการสำรวจในพื้นที่ทับซ้อนกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด ทำให้การให้สัมปทานพื้นที่ทับซ้อนของไทยกัมพูชาต้องหยุดลงด้วย ทั้งนี้สิทธิสัมปทานยังคงเป็นของผู้รับสัมปทาน โดยทางรัฐบาลไม่ได้ประกาศยกเลิก เพื่อเป็นการยืนยันว่าไทยยังอ้างสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมที่ดูแลสัมปทานในขณะนั้นได้หยุดนับเวลาอายุสัมปทานจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ผู้รับสัมปทานพื้นที่ทับซ้อนจากทางรัฐบาลไทยเมื่อ สองห้าหนึ่งหนึ่ง แบ่งเป็น ห้า ส่วนประกอบด้วย หนึ่ง แปลง บี ห้า และ บี หก คือ ไอเดมิสุออย เป็นผู้ดำเนินการหลักหรือ โอเปอเรเตอร์ ถือสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพันธมิตรมี เชฟรอน อี แอนด์ พี สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชฟรอน บล็อกส์ ห้า และ หก สัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ มิซูอิออย เอ็กซ์โพเรชั่น สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง แปลง บี เจ็ด บี แปด และ บี เก้า คือ British Gas Asia เป็นผู้ดำเนินการหลัก ถือสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพันธมิตรคือ Chevron Overseas สัดส่วน สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และ Petroleum Resource สัดส่วน สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม แปลง บี สิบ และแปลง บี สิบเอ็ด คือ Chevron Thailand อี แอนด์ พี เป็นผู้ดำเนินการหลัก ถือสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และพันธมิตรคือ Mitsui Oil Operation สัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ แปลง บี สิบสอง และ บี สิบสาม บางส่วนคือ Chevron Thailand อี แอนด์ พี เป็นผู้ดำเนินการหลัก ถือสัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และพันธมิตรคือ Mitsui Oil Exploration สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้า แปลง จี เก้า ทับ สี่สาม และ บี สิบสี่ ผู้รับสิทธิ์คือบริษัทปตท.สำรวจและปิโตรเลียม จำกัดมหาชน หรือปตท.ผส.โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าและการค้นพบแหล่งพลังงานใหม่ในพื้นที่ทับซ้อนของไทยและกัมพูชานะครับ ก็ภาวนาว่าขอให้ในอนาคตนะครับ ไทยสามารถบรรลุข้อตกลงกับกัมพูชาเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ได้ในอนาคตครับ จากทางเว็บไซต์ โคล่า ดอท คอม ได้มีชาวต่างชาติตั้งกระทู้อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เขาได้ตั้งกระทู้ว่าคนไทยคิดอย่างไรกับคนเวียดนามโดยทั่วไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกคอมเมนต์ว่าคนไทยคิดว่าเวียดนามกับไทยเป็นคู่แข่งกัน หรือบางครั้งเราคิดว่าเวียดนามดีกว่า เรามักจะเปรียบเทียบกันในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ ผู้ชายไทยจำนวนมากชอบผู้หญิงเวียดนาม วงเล็บ และสาวลาวด้วย เพราะพวกเขาน่ะสวยในสายตาของผู้ชายไทย ฉันมีเพื่อนชาวเวียดนามบางคน และพวกเขาค่อนข้างที่จะคล้ายกับคนไทย ในทั้งด้านของการกระทำและวิธีคิดและอื่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเวียดนามถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่ดุเดือด ส่วนใหญ่น่ะอยู่ในด้านสถาปัตยกรรมและการศึกษา ฉันมักจะได้ยินคนน่ะพูดถึงเวียดนามว่าพวกเขาผลิตข้าวต่อพื้นที่ได้มากกว่าเรา และคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของพวกเขาดีกว่า ผู้คนใช้เวียดนามเป็นตัวอย่างเมื่อต้องการวิพากษ์วิจารณ์งานราชการ เช่น พวกเขาเคยด้อยกว่า แต่ตอนนี้น่ะพวกเขาเหนือกว่า เราทำอะไรกันอยู่ตลอดช่วงเวลานี้ ฉันน่ะยังยืนยันว่าผู้ชายไทยชอบสาวเวียดนาม ทั่วๆไปนะ น่ารักขาวๆแบบจีน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จากปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวดูเหมือนจะเป็นการชื่นชมอย่างไม่เต็มใจ คนไทยยอมรับว่าเวียดนามน่ะเป็นประเทศที่สามารถเอาชนะสหรัฐได้ในสงครามเวียดนาม คนไทยบางคนเคยบอกฉันว่าคนเวียดนามน่ะแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นเพื่อนที่น่าชื่นชม แต่ไม่ใช่หนึ่งในคู่แข่ง เวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว และคนไทยไม่ต้องการให้พวกเขาเป็นคู่แข่ง จากการพูดคุยกับเพื่อนๆ ชาวไทยถือว่าคนเวียดนามนั้นจุดๆๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวเวียดนามได้แสดงให้เห็นแล้วว่ายีนของชาวเวียดนามมีความคล้ายคลึงกับของคนไทยมาก วงเล็บอาจจะมีบรรพบุรุษและพี่น้องเดียวกัน ประกาศผลโครงการวิจัยจีโนมที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามซึ่งทำให้ฉันประหลาดใจและฉันน่ะดีใจที่เรามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก ฉันคิดว่าคนไทยและคนเวียดนามฉลาดขยันและเป็นมิตรฉันน่ะเป็นคนเวียดนามแต่ฉันรักประเทศไทยมากคนไทยเป็นคนที่ซื่อสัตย์และใจดีที่ฉันเคยเห็นมาฉันน่ะเคยไปเมืองไทยแล้วลืมกระเป๋า เมื่อกลับมาพบว่ายังอยู่ที่นั่น มันเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ฉันจำได้และชื่นชมบุคคลไทยที่ยิ่งใหญ่ฉันน่ะร้องไห้และจำความรู้สึกตอนดูหนังได้รักยี่สิบสี่ชั่วโมงของประเทศไทยฉันยืนยันว่านี่เป็นหนังรักที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูสุดท้าย ฉันขอยืนยันในความมั่นใจว่าคนเวียดนามส่วนใหญ่น่ะรักคนไทยกลับมาที่ประเด็นคำถาม ฉันน่ะคิดว่าในเวียดนามหรือในไทยก็มีทั้งคนที่คิดลบและคิดบวก คนเวียดนามก็เปรียบกับประเทศไทยบางประเด็นหรือในทางกลับกันก็เปรียบเทียบกับประเทศอื่นในโลก แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆน่ะทำให้ชีวิตน่าสนใจยิ่งขึ้นไม่มีความเป็นศัตรูหรืออิจฉาริษยาระหว่างสองประเทศของเราหากคุณเป็นคนไทยน่ะคุณสามารถเป็นเพื่อนกับฉันได้ คอมเมนต์ทำมานะครับคอมเมนต์ว่าความเข้าใจผิดๆใดๆอาจจะเกิดจากการขาดการแลกเปลี่ยนอย่างที่ฉันสังเกตนะ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยไม่มากนักในเวียดนามคุณพูดถึงชาวเน็ตเวียดนามที่เป็นแฟนคลับจริงๆและไม่มีการติดต่อโดยตรงกับคนไทย พวกเขาน่ะอาจจะได้รับแนวคิดจากสื่อที่ไม่เป็นกลางไม่เป็นทางการซึ่งอาจจะดำเนินการโดยคนลำเอียงแรงงานผิดกฎหมายในประเทศไทยมาจากคนที่มีการศึกษาต่ำส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ยากจนในภาคกลางของเวียดนามอย่าตัดสินคนเวียดนามโดยเฉลี่ยจากสิ่งเหล่านั้นเนื่องจากฉันได้ติดต่อเกือบทุกสัปดาห์กับคู่คนไทยหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเดินทางมาประเทศไทยในทุกๆสองเดือน เพื่อพบปะกันฉันพบว่าชาวเวียดนามและชาวไทยมีสิ่งที่เหมือนกันหลายอย่างเช่นศาสนาวัฒนธรรมครอบครัวฟุตบอลอันที่จริงน่ะเราแบ่งปันยีนร่วมกันด้วยเราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวของกันและกัน คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าฉันขอขอบคุณความเห็นของคุณหรือให้คำพูดที่ดีเกี่ยวกับประเทศของฉันฉันเกิดที่เวียดนามฉันมากรุงเทพเมื่อปีที่แล้วฉันได้รับความเคารพอย่างสูงในไทยแลนด์ประเทศไทยนี้น่ะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีคนไทยส่วนใหญ่ใช้รถยนต์ดีกว่าที่เวียดนามซึ่งมอไซค์คันทรีเป็นที่นิยมมากที่สุดคนไทยน่ะดีมากเป็นกันเองและสื่อสารเปิดกว้าง ไม่มีใครมารบกวนฉันระหว่างการเดินทางค่าครองชีพในประเทศไทยถูกมากแน่นอนน่ะฉันจะกลับมาที่ประเทศไทยในปีนี้เพลิดเพลินกับความบันเทิงและสถานที่ที่ดีในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทั้งความคิดเห็นจากชาวไทยและชาวเวียดนามนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนั้นก็มีทั้งแง่ลบและแง่บวกนะครับ ก็อยู่ที่เรานั้นจะเสพสื่อ และให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศเวียดนามและไทย